อันยอง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับอีฟนะคะ แน่นอนว่าทักทายเป็นภาษาเกาหลีอย่างนี้นะคะ วันนี้ก็คือมีสกินแคร์จากเกาหลีค่ะ เข้าไทยมาอีกแล้วนะ วันนี้ก็เลยอยากเอามาอัปเดต แล้วก็เอามาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะยังบินไม่ได้ แต่ว่าเราก็สามารถช็อปของเกาหลีได้ค่ะ ซึ่งสกินแคร์แบรนด์นี้เนี่ยเป็นสกินแคร์จาก Rovectin นั่นเอง แบรนด์นี้เนี่ยเขาเริ่มทำมาจากทำให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งใช้นะคะ ซึ่งผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ยเขาก็จะมีผิวที่แบบบอบบางมากนะคะ ผิวแห้งแล้วก็แพ้ง่าย เขาก็เลยจะมีขายในโรงพยาบาลเกาหลีด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยก็คือขายดีมากๆๆๆค่ะทุกคนเขาก็เลยขยายมาเป็นตลาดสกินแคร์ในทุกวันนี้ด้วยนะคะ แต่ก็ยังคงคอนเซปต์ว่าผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ ทุกคนหมดกังวลได้เลยนะคะ เพราะว่าสารสกัดหรืออะไรเงี้ยเขาแบบใช้ของที่ดีมีคุณภาพคือคัดสรรมาแล้วจริงๆอะแล้วก็เหมาะสำหรับผิวของคนเอเชียด้วยนะคะ แล้วก็แบรนด์นี้เนี่ยยังติด top hit ขายดีในร้าน Olive Young ด้วย คือพูดชื่อ Olive Young เนี่ยสาวๆที่เคยไปช็อปเกาหลีก็ต้องรู้จักกันอยู่แล้วแหละ เพราะว่าก็เข้าไปทีหายไปเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนาะ <laughs> เข้าร้านนู้นออกร้านนี้ Olive Young ทั้งนั้น ก็ตอนนี้เนี่ยมีขายในไทยพร้อมส่งแล้วนะคะ ไม่ต้อง pre-order แล้วแล้วก็เป็นของแท้แน่นอน ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเขานะคะมีหลายตัวมากๆเลยค่ะ ทุกคนเรียกได้ว่าครบลายเลยนะคะ ตั้งแต่ cleansing นะคะ ไปจนถึงโทนเนอร์น้ำตบนะ แล้วก็เป็น moisturizer นะคะ รวมไปถึง sleeping pack ด้วย หน้าตาของผลิตภัณฑ์เนี่ยก็จะมีความมินิมอล clean clean ดูแบบน่าหยิบมาใช้นะคะ อย่างตัว top hit ติดลมบนเลยนะคะ ก็จะเป็น treatment lotion ที่เป็นไฮยาเข้มข้นถึง เจ็ด ขนาดโมเลกุลค่ะ ก็ทาแล้วเนี่ยหน้าฉ่ำใสเด้งกันไปเลยนะ อันนี้เนี่ยเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆ ส่วนตัวเท่าที่ลองใช้มานะคะ และอยากมาแนะนำทุกคนในวันนี้เลยเนี่ยก็คือทาดาตัวนี้ค่ะ Rovectin Clean Lotus Water Cream เขาเป็นครีมที่ใช้สารสกัดจากดอกบัวเข้มข้นเลยค่ะ ช่วยทั้งเรื่องความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ช่วยดีท็อกซ์ผิว ก็ช่วยดูดซับสารพิษออกจากผิวนะคะทำให้ผิวเนี่ยมีความสะอาดแล้วก็ดูใสขึ้น เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วีแกนด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยมาจากธรรมชาติ ไม่มีพาราเบนนะคะ ไม่มีสี ไม่มีน้ำหอม ไม่มี mineral oil ค่ะ แล้วก็ไม่มีสเตียรอยด์ด้วย เหมาะสำหรับสาวๆที่ผิวเป็นสิวนะคะ หรือว่ามีผิวที่ระคายเคืองแล้วก็แพ้ง่าย และตัวครีมเขาเนี่ยมีสารสกัดมาจาก Lotus Water Extract เนี่ยเข้มข้นมากถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ก็คือใส่มาแบบจัดเต็มเข้มข้นจริงๆ ก็จะช่วยบรรเทาอาการระคายเคืองนะคะ บรรเทาแผลจากการที่เราเป็นสิวอะก็จะทำให้ผิวบริเวณนั้นเนี่ยหายเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวเนี่ยกลับมาชุ่มชื้นแล้วก็สมดุล ตัวนี้นะคนที่เป็นสิวแล้วก็ผิวมันใช้ได้แน่นอน เพราะว่าเนื้อของเขาอะดีมากๆเลยนะทุกคน จะเป็นเนื้อที่เรียกว่า watery cream ค่ะ มันจะมีความบางเบานะคะ บีบออกมาเนี่ยมันเหมือนจะเป็นครีมที่เข้มข้นนะ แต่ว่าพอเราเกลี่ยแล้วอะค่ะ เนื้อครีมเขาเนี่ยจะกระจายตัวออกมานะคะ มันจะเหมือนน้ำลื่นๆเลยอะทุกคน แล้วก็จะช่วยเคลือบผิวไว้นะคะ สักพักนึงเนี่ยเขาก็จะซึมเข้าผิวหมดเลย ส่วนตัวอีฟเองใช้แล้วนะคะ รู้สึกได้เลยว่าผิวเนี่ยมีความหยาบกร้านน้อยลงค่ะ คือตอนแรกหน้ามันแห้งๆกร้านๆยังไงก็ไม่รู้ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นสิวอุดตันขึ้นใต้ผิวคือแบบ ยิ่งเราใส่หน้ากากทุกวันเนาะบางทีแบบบางวันมันก็จะเนี่ยคันๆตรงหน้าแก้มหรืออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบเนี่ยมันจะระคายเคืองมันจะสิวมันจะมาแล้วก็ทาตัวนี้ไปนะคะใช้มาประมาณเกือบสองอาทิตย์นะทุกคนก็รู้สึกได้เลยว่าผิวเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นกำลังดีนะคะหน้าเนี่ยไม่แห้งไม่มันจนเกินไปแล้วก็ความระคายเคืองต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือลดน้อยลงด้วยตัวนี้บอกเลยว่าใครที่แบบเป็นสาย clean skincare อะไรต่างๆนะคะห้ามพลาดเด็ดขาดทั้งรักโลกนะคะแล้วก็ช่วยบำรุงผิวหน้าไปในตัวด้วยตอนนี้ในไทยนะคะสามารถหาซื้อได้แล้วทาง Shopee Rovectin Thailand นะคะแล้วก็ทาง ไลน์ แอด Rovectin underscore th แล้วก็ร้านขายเครื่องสำอางทั่วๆไปเลยนะคะทั้ง Eve and Boy ค่ะ Beautrium นะคะแล้วก็มีที่ Boots ค่ะรับรองว่าเป็นของแท้แน่นอนยังไงก็ลองไปตามดูนะคะทุกคนตัว Lotus Water Cream เนี่ยแบบดีมากจริงๆโอเคค่ะทุกคนวันนี้เนี่ยก็มาอัปเดตสกินแคร์จาก Rovectin ให้ฟังกันเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะอย่าลืมกด subscribe นะคะแล้วก็ติดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปหน้านะคะว่าเราจะมีอะไรมาอัปเดตกันอีกค่ะวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย